สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า ตอนนี้สิบโมงแล้วเจ้า วันนี้เปลี่ยนฝรั่งแปดซอกตาสองเซนเกิงลง มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อเจ้า ปลาตะเพียนทรายหมานมาหนึ่งตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า โอ้ ได้ปลาตะเพียนหนึ่งตั๋วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าจ้างย่ำกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ดีมันบ่กระโดด <laughs> ถ้าเป๋นป๋าไส้ถ้าจะว้ายอย่างเดียวเจ้า โอ้ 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 ป๋าขาวปกตั๋วหลวงเจ้า <laughs> จ้าวป้านึกว่าป๋าใน กิ่งไม้ต้องเอาออกเจ้า โอ๊ย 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 ตายแล้วเจ้า โอ้ย จ้าวป้าได้ป๋าตะเพียนสองตั๋วเจ้า <laughs> ดิ้นยุ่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 นเจ้า นี่เจ้า ป๋าตะเพียนสองตั๋วเลยเจ้า โอ้ย คือ คือ โอ้ย ได้ป๋าขาวปกสามตั๋วเจ้า ตั๋วใหญ่ อุ้ย ป๋าขาวปก ป๋าขาวปกสองเจ้า ป๋าสร้อยนกเขาหนึ่ง ป๋าขาวปกหนึ่งเจ้า เอาออกก็บ่ค่อยออก <laughs> แล้วก็ดึงแล้วก็เก็ดลอกเก็ดลอกแล้วก็ตาย ว้ายว้าย ปลาได้ปลานิลเจ้า นี่ปลานิลตัวใหญ่เจ้า <laughs> นึกว่าปลาข้าวเจ้า ก็เป็นป่าไหนนี่ถ้าจะเหลือแล้วเจ้า นี่เจ้าปลานิลเจ้า โอ้ ปลาขาปกเจ้า ได้แต่ตัวตัวใหญ่อีกก็ยังแขวน นี่มันใหม่สองเซนเกิงเออตาสองเซนเกิงเจ้ามันจะได้แต่ตัวใหญ่ๆ เอาเอาเอา ได้สองตัวเจ้า ปลาขาปกกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า เอาเอา ปลาขาปกหนึ่งตัวเจ้า โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ปลาตะเพียนเจ้า ตักเอาขี้โคออกกัน โอ้ย แต่ซ้ายมอนเจ้า เจอหลังใหญ่เข้าไป กระโดดบัดตันเจ้า มีคนมาหาป่าแล้วเจ้า ขี้โคลนไหลมาดำผึดเจ้า โอ้ย ปลาสร้อยมอนหนึ่งตั๋วเจ้า เอาขี้โคลนละ แล้วจ๋ำเจ้าป้าก็ดำหมด ใค่เหนื่อยกับหมู่งมนี่เจ้า แล้วปลาสร้อยมอนหนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย หันขี้เคือขี้โคลนแล้วใค่เหนื่อย
ตัวละไหนตั๋วละ เพราะมันเดียวมันต๋าย หั้น เข้าของเปิ้นพุ้นละหั้น
เจ้าป้าได้ปลาไนหนึ่งตั๋วเจ้า
กำลังหมาน
ขี้โคลนนักเจ้า มีบ่าวมางมจ๋ำเจ้า เอ้ย งมป๋า มานี่ไปซาว เดี๋ยวเจ้าป้าจะเกิดเอาหมดเลยเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า ปลาขาปกกับปลาแว่นเจ้า หันขี้โคลนแล้วก็อิด <laughs> พอมีคนลงเล่นน้ำแล้วมันก็ขี้โคลนก็ฟุ้งขึ้นมาเจ้า แล้วก็ยกยากจ๋ำ บ่พลิ้ว จ๋ำจะฝืดไปเหียเจ้า โอ้โห กี่ตั๋วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ปลาขาปกกับปลาตะเพียนทรายเจ้า จ๋ำเจ้าป้าฝืดไปเหียแล้วเจ้า เพราะว่าเศษขยะนัก ได้สามตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่ง ปลานิลสอง ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า เหนื่อยแกขี้โคเจ้า <laughs> ยกจามป้อมแป้เจ้า โอ้ย โอ้ยปลาสร้อยติดขอบหวานขึ้นจามนี่ตัวเจ้า โอ้ นี่เจ้าปลาสร้อย แล้วก็ขำให้มันสองตัวเจ้าติดให้มันตัว ปลาขาวปก แล้วปลาสร้อยนกเขาเจ้า ผมได้ครับสะปึ้งจำแล้วเจ้า <laughs> นักหรือเก้าเจ้าจำ ในสามตัวเจ้า โอ้ เจ้าป้านึกว่าไปได้เจ้าปลาตะเพียนเจ้า ได้ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า ได้สามตัวเจ้า โอ้ย <laughs> มีคนงมมาแล้วเจ้า จะปลาใครเหนื่อย <laughs> ขี้โคไหลมาเต็มแว่นเลยเจ้า ปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งตัวเจ้า เอาเอา <laughs> ปลาขาวปกตะหลวงเจ้า ปุ่งจะลุ้นจะลุ้นอยู่ในจำเจ้า เอาตั๋วเป็นปลาไหลออกกันเจ้า เอาเอาอ้ายยังกระโดดออกไปจนได้เจ้า เจ็บใจเจ้า เจ้าป้าสะปึ้งแล้วบัดตันเจ้า ตัวนี้ก็ขันเจ้า ตัวใหญ่กระโดดออกไปตัวหนึ่งเจ้า เหลือห้าตัว ปลาตัวอันตรายเจ้า ว้าย เลยกะเอื้อ เหลือแค่ตัวน้อยเจ้า โอ้ยขนาดเลยเจ้า ต้องยอมเจ้า จำเจ้าป้ามันติดขี้โคเจ้าที่เขามางอมตะกี้แล้วทีนี้มัน ฟืดอะเจ้า มันโยกบ่ขึ้น ปลาสร้อยนกเขาหนึ่งเจ้า เอาเอา ปลาสร้อยข้างร้ายตัวหลวงเจ้า กับปลาตะเพียนทราย ตักตึงหนึ่งประเด็นหนึ่งตึงหนึ่งเจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ปลาขาปกตะลวงเจ้า โอ้ย จำเจ้าป้ามันดิ้นจะพ่อพ่อเขาเจ้า ลมมาดีนะเจ้าปลาตัวใหญ่ใหญ่นี่ ลมเสียเจ้า <laughs> ถ้าเอามือยกเนี่ยก็ได้แล้วนะเจ้า มัวแต่มากำหิง ป่าเลยปุ๊ดไปเลย ปลาสร้อยนกเขาเจ้า กับปลาแว่น <laughs> สะปึงไปตั้งหนึ่งก็เต้นไปตั้งหนึ่งเจ้า โอ้ นึกว่าไปได้เจ้า ได้สามตัวเจ้า ปลาขาปกหนึ่งสร้อยนกเขาหนึ่งปลาสร้อยข้างลายหนึ่ง อย่างละหนึ่งเจ้า วัดวัด ป้านึกว่าป่าไหน <laughs> ปลาตะเพียนเจ้า สะดุ้งสะเด็นดึงจับมันกึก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 เจ้า ถ้าเป็นปลาไหนก็ถ้าจะพ่อแท้เนี่ยเจ้า นี่เจ้า ว้ายว้ายเจ้าป้าได้ปลาหมอยเจ้า โอ้ยโอ้ยมันจะปลาหมอย ปลาในสีดำเจ้า <laughs> เจ้าป้าก็นึกว่าปลาหมอยเจ้า แต่มันเป็นปลาในสีดำ <laughs> นี่เจ้า เจ้าป้าก็ว่าปลาหมอยว่าดำขึ้นเลย ได้สองตัวเจ้า ปลาขาป๊อกกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า จะได้ก่อเจ้า ได้อยู่เจ้า ขี้โคลก็นักนักเจ้า พอเขามาคุยเมื่อไหร่มันจะก๋ายเป๋นขี้โคลนักไปเหรอเจ้า ปลาสร้อยนกเขากับปลาขาวปกเจ้า ปลาสร้อยนกเขาตั๋วหลวงขนาดเลยเจ้า หั้น ติดหั้นละ ได้สองตั๋วเจ้า ปลาสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทราย บ่ยอมออกเจ้า หั้น <laughs> ตี้อย่างอี้นี่ออก ตี้แหมอย่างนี่บ่ออกเจ้า อุ๊บ เอา เจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า เอา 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 เอาเจ้า เอา ได้ปลาขาวปกตั๋วหลวงเจ้า กับปลาสร้อยนกเขาตั๋วหลวง อึ๊บ อันใดก็ได้เจ้า หั้น อึ๊บ จำก็นักไปเห็นแล้วเจ้า หากบัวลอยเศษขยะติดเต็มจำ สองตัวเจ้า ปลาแว่นกับปลาสร้อยมนตัวน้อยเจ้า ลูกมัน โอ้ ปลาขาวปกเจ้า <laughs> มันก็เก่งนะเจ้า กระโดดอยู่นะเจ้า แต่เจอจันใหญ่เข้าไป <laughs> มันก็เลยกระโดดมาได้ ไปแบบแป้มันไก่เลยกว้างแล้วไป โอ้ จะป้าได้ปลานิลเจ้า ปลานิลเจ้า ปลาสร้อยนกเขาเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อน ตอนนี้บ่ายโมงปลายแล้วเจ้า เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปปากเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้า วันนี้เจ้าป้าหมดแหง เจ็บไตเจ้า เพราะว่าเลือดซึมออกจากไต แล้วมายกจำครับ วันนั้นไปหาหมอหมอบอกว่าเลือดออกไต แล้วเจ้าป้ารู้สึกว่าเจ็บๆเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปปากเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าว่าจะได้นักกับเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปปากของเจ้าป้าเจ้า เจ้าป่า ได้ประมาณสามโล น่าจะสามโลสามโลป่ายอะเจ้า อึ๊บ เจ้าป่าก็ตัวงามๆอยู่เจ้า ได้ปลานิลมาสองตัวปลาไนสองตัวเจ้า
เราลงนะ
ตัวแบบป้อใหญ่
ลงได้ป่ายัง
รุ่นเดียวกัน
ลงได้ป่ายังพอง
ได้ปลานิลปลาไนปลาขาวปลาสร้อยปลาตะเพียน ปลาขาวปก
ป่าแวน
นี่เจ้า ได้อยู่เจ้า
เราไม่เห็นป่าแวนมันดิ้นนะ
นี่เจ้าตัวงามๆ
แล้วป่าแว่นด้วย เออ เออ
โอเคเจ้า ตอนนี้ก็บ่ายโมงเกิงแล้วเจ้า จ้าป้าก็เจ็บไตยกจำซ้ำหลังใหญ่เห็นแล้วก็ห้าวเอาห้าวเอา ลืมตัวไปมาค่อยๆยก ไปแกนขึ้นมาเจ้า ป่าก็ได้อยู่เจ้าป่าก็ตัวงามๆเพราะว่าใจตาห่างลง ตาสองเซนเกิงลง ตาก็เลยเป็นตาคาดตัวใหญ่ๆ น้องปิ่นก็ปิดเทอมเจ้ากำลังหายไข้ หัวปู้สุนบุญ แล้วก็เก็บโทรศัพท์แล้วกะ
กินแล้ว
โอ้ย ยิดขนาดเจ้าหน้ามีแก่ขี้โคเจ้าเขย่าเขย่าจำขี้โคนัก
ลมจะออกไหม
เออโอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าตีที่ตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้แก่ตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าป้านะเจ้า แล้วป้ากันใหม่เจ้า
มาเยอะไปข้างหลัง
สวัสดีเจ้าอ่ะบ๊ายบายน้องปิ่นบ๊ายบาย น้องปิ่นก็ใหญ่แล้วเจ้า